สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักเขียนบ้านนา วันนี้ขอเสนอ นิยายรักจีนโบราณ แนวมิตรภาพลูกผู้ชายเรื่อง คนของข้าคือจอมมารไร้ใจ เขียนโดย ฉินลู่เจีย ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ
ตอนที่ 23 ตาแก่บ้า ไปให้พ้น นางชี้ปลายกระบี่ไปที่ผู้อาวุโสกว่า เจ้าเก็บกระบี่ก่อนได้หรือไม่ ข้าเพียงอยากมาขอโทษเจ้า ข้าไม่ได้เจตนาจะหลอกลวงเจ้า อูหมิ่นเยี่ยนสอดกระบี่เข้าฝักอย่างกระแทกกระทั้นเต็มที หากไม่พระท่านประมุขสัมผัสปราณเซียน100 ปีของท่านได้ ท่านคงไม่ยอมรับ คงเห็นข้าโง่มากสินะ ไม่ใช่อย่างนั้น หากข้าบอกเจ้าแต่แรกว่าข้าแก่ปูนี้อายุเกิน100 ปีแล้ว เจ้าจะเชื่อหรือ อูหมิ่นเยี่ยนชะงัก จริงสินะ หากเขาบอกนางว่าอายุเกิน100 ปีตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกัน นางคงหาว่าเขาล้อเล่นเท่านั้น คนอายุ100 ปีอะไรจะยังอ่อนเยาว์อยู่เช่นนี้ ข้าขอโทษ ที่ข้าพูดก็มีเพียงเท่านี้ หากเจ้าไม่สบายใจแล้วก็ ข้าจะออกจากเคหาสน์พันดาวไปเสียเดี๋ยวนี้ และจะไม่กลับมาให้เจ้าเห็นหน้าอีก ไม่รู้เหตุใด เพียงแค่รู้ว่าเขากำลังจะไปแล้ว นางจึงรู้สึกคล้ายของรักกำลังจะหลุดลอยไปจากมือเช่นนี้ นางจะต้องเสียสติไปแล้วเป็นแน่ ที่รู้สึกพิเศษกับผู้อาวุโสคราวทวดได้เช่นนี้ ท่านจะไปที่ใดเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย แต่อย่างไร ท่านก็ควรให้เกียรติท่านประมุขด้วย ไม่ใช่นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป ถึงท่านจะเป็นผู้อาวุโส แต่ก็ใช่จะทำตามอำเภอใจได้ ที่เอ่ยออกไป ไม่ใช่จะรั้งผู้อาวุโสคราวทวดเอาไว้ที่นี่หรอกนะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะรอจนถึงรุ่งเช้า บอกลาท่านประมุขก่อนแล้ว ค่อยไปจากที่นี่ ขออภัยที่มารบกวน สิ้นคำพูดนั้น หูซื่อเย่ก็พลิ้วกายจากไป ทิ้งให้อูหมิ่นเยี่ยน ยืนกระฟัดกระเฟียดอยู่เพียงลำพัง ตาแก่บ้า อย่าให้ข้าเจออีกนะ ข้าจะเผาท่านให้เป็นจุนทีเดียว แม้จะกลับเข้ามาในห้องของตนเองแล้ว อูหมิ่นเยี่ยนก็ยังคงนอนพลิกกายไปมาบนเตียงอยู่นานกว่าจะข่มตาหลับลงได้ ในความฝัน อูหมิ่นเยี่ยนพบตนเองเดินอยู่ในราวป่าอันงดงาม ต้นไม้เขียวขจี แซมสลับกับไม้โบตันดอกสีชมพูบ้าง สีแดงบ้าง บานสะพรั่งเต็มต้น ที่นี่คือที่ใดกัน สตรีร่างสคราน อาแขนกว้าง ราวต้องการโอบรับเอาความงดงามตรงหน้า เคลื่อนกายหมุนรอบตนเอง กลีบปากคู่งามสีชมพูระเรื่อดุจกลีบโบตัน คลี่ยิ้มน้อยๆ ในตาทอประกายแห่งความสุข แต่แล้วสตรีงามก็ต้องชะงัก เมื่อมีมือแข็งแรงของใครคนหนึ่ง เคลื่อนเข้ามาโอบกอดเอวกิ่วเอาไว้จากทางด้านหลัง น่าประหลาดนักที่นางกลับมิได้ขัดขืน ยินยอมให้เขากระชับวงแขนแน่นเข้า ดวงหน้างามแดงซ่าน ยามบุรุษหนุ่มเคลื่อนปลายจมูกเรื่อยลงมา สูดกลิ่นความหอมจากพวงแก้มนวล ชิงชิง ท่านพี่ ท่านกลับมาแล้ว ข้าต้องรีบกลับมาสิ ลงเขาไปหลายวัน คิดถึงแก้มเจ้าเหลือเกิน ปากหวานนัก นางหมุนกายกลับมา ช้อนสายตาขึ้นสบในตาสามี ด้วยประกายตาหวานเชื่อม ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่ ข้ารู้ใจเจ้าน่ะสิ ฮูหยินของข้า รักต้นไม้ดอกไม้ แม้กระทั่งใบไม้ใบหญ้า นางก็ดูแลเป็นอย่างดี ไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใด สวนพฤกษชาติบนยอดเขาเทียนคงถึงได้งดงามนัก ที่แห่งนี้บุปผาผลิบานใต้สายหมอกตลอดทั้งปี งดงามราวสวงสวรรค์อยู่แล้ว ข้าเพียงแต่รดน้ำพรวนดิน ตัดหญ้าส่วนที่รกออกไป เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เล็กน้อยอะไรกัน ไหนจะดูแลต้นไม้ ไหนจะงานบ้านงานเรือน เจ้าช่างเป็นภรรยาที่ไม่ขัดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย ข้าเสียอีกที่มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานที่สำนัก จนไม่มีเวลาดูแลเจ้าเลย ท่านพี่ ท่านอย่าได้โทษตนเองเลย ข้าเข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์ระหว่างเผ่าเซียนกับเผ่ามารไม่สู้ดีนัก นางนิ่วหน้า ดวงตาคู่งาม ฉายแววกังวล เมื่อนึกถึงสิ่งที่นางรับรู้มา แม้ว่าชิงชิงจะไม่ได้ลงจากเขา แต่ก็รู้ข่าวคราวจากสามีและศิษย์น้องที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนว่า หลัวเฟิง ประมุขเผ่าเซียนคนปัจจุบัน ต้องการขยายดินแดนเผ่าเซียนให้กว้างขวางออกไป แผ่ขยายอำนาจ ครอบครองเผ่ามารและเผ่ามนุษย์ ก้าวขึ้นเป็นเจ้าแห่งดินแดนล่างทั้งสาม ข้ารู้มาว่าเกิดความโกลาหลในเผ่ามนุษย์ มีมารนอกรีตออกเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ล้มตายมากมาย แต่เมื่อข้าติดตามร่องรอยของมารนอกรีตนั้นไป กลับพบว่าพวกเขาไม่ใช่มาร แต่เป็นคนเผ่าเซียนปลอมตนเป็นมาร เช่นนั้น ผู้อยู่เบื้องหลังคงไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นหลัวเฟิงเป็นแน่ ชิงชิงตั้งข้อสันนิษฐาน เห็นทีอีกไม่ช้า แดนล่างทั้งสามเผ่าคงต้องลุกเป็นไฟแน่แล้ว หากเกิดสงครามขึ้นจริงข้าคงมิอาจเป็นคนขี้ขลาดหลบอยู่บนเขาได้คงต้องลงไปร่วมรบกับศิษย์น้อง เจ้าสัญญากับข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าจะดูแลตนเองให้ดีเพื่อรอข้ากลับมา ไม่ข้าไม่สัญญาข้าจะไปกับท่านอย่างไรก็จะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่าน ชิงชิงอิงศีรษะทุยกับบอบอุ่นแขนทั้งสองโอบกอดร่างสามีเอาไว้แน่น แต่ในสนามรบเต็มไปด้วยอันตรายข้าไม่อาจให้เจ้าเผชิญกับอันตรายได้ ข้าไม่กลัว ท่านอย่าลืมสิว่าข้าเองก็เป็นจอมยุทธหญิงยอดฝีมือแห่งสำนักเทียนคงเช่นกันอย่างไรข้าก็ต้องปกป้องตนเองได้อยู่แล้วหากเกิดอันตรายอันใดขึ้นข้าเองก็พร้อมจะปกป้องสามีของข้าด้วยเช่นกัน เอาเถอะข้าคงห้ามเจ้าไม่ได้แต่อย่างไรข้าก็จะปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยกลับมาสิ้นคำพูดนั้นบุรุษหนุ่มก็ก้มลงจุมพิตหน้าผากกลมนูนของฮูหยินแผ่วเบา ชิงชิงฮูหยินของข้าข้ารักเจ้าท่านพี่ อูหมิ่นเยี่ยนพึมพำเสียงแผ่ว หลับตาแน่นจนดวงตาทั้งสองเต้นระริกเมื่อภาพสองสามีภรรยาในสวนโบตัน ถูกแทนที่ด้วยภาพเรือนหลังเล็ก ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้ร่มครึ้ม ภายในจัดวางเครื่องเรือนทุกชิ้นเป็นระเบียบเก็บกวาดสะอาดสะอ้านขณะสตรีร่างสครานกำลังเช็ดถูพื้นเรือนอยู่นั่นเองพลันก็รู้สึกคลื่นไส้กรดร้อนๆแล่นจากกระเพาะอาหารขึ้นมาเต็มปากจนต้องวิ่งออกมาโก่งคออาเจียนโอกอากอยู่หน้าเรือนเกือบจะเสียหลักล้มลงกองกับพื้นแล้วหากเสี่ยวม่านศิษย์น้องของนางไม่ปราดเข้ามาประคองไว้ได้ทัน ศิษย์พี่ท่านเป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่านางละล่ำละลักถามสองชั่วยามหลังจากนั้นท่านหมอกู้หมอยาประจำสำนักเทียนคงก็ถูกตามตัวมายังเรือหลังเล็กอย่างเร่งด่วน หลังจากตรวจดูอาการท่านหมอก็หัวเราะเบาๆดวงตาทั้งคู่ฉาบฉายด้วยความยินดี ศิษย์พี่เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะท่านหมอ นางไม่เป็นอะไรหรอกเพียงตั้งครรภ์เท่านั้น ตั้งครรภ์หากในยามปกติชิงชิงคงจะดีใจอยู่หรอกแต่นี่ท่ามกลางไฟสงครามที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อเช่นนี้ลูกของนางกับผูซื่อเย่ที่กำลังจะเกิดมาจะมีชะตาชีวิตเช่นไรอีกประการคืออีกไม่กี่วันข้างหน้านางจะต้องเดินทางไปยังเมืองกุ้ยหลินเมืองพรมแดนระหว่างสามเผ่าณดินแดนล่างแล้วหากหูซื่อเย่ล่วงรู้ว่านางตั้งครรภ์แล้วเช่นนี้เขาคงไม่ยอมให้นางร่วมทางไปด้วยเป็นแน่ จริงหรือเจ้าคะ หากศิษย์พี่รู้คงยินดีมากเป็นแน่ ชิงชิงยิ้มน้อยๆ เมื่อส่งท่านหมอกู้กลับออกจากเรือนเรียบร้อยแล้ว จึงหันมากำชับกับศิษย์น้องว่า เสี่ยวม่าน เจ้าอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับท่านพี่ข้าได้หรือไม่ ทำไมล่ะเจ้าคะ ข้าอยากบอกเรื่องนี้กับท่านพี่ด้วยตนเองน่ะ ได้สิเจ้าคะ อย่างไรศิษย์พี่ก็เป็นฮูหยินของท่านพี่ ท่านจะต้องเป็นคนบอกเรื่องน่ายินดีนี้ให้ศิษย์พี่หูทราบด้วยตนเองอยู่แล้ว ท่านพี่อยากมีลูกมานานแล้ว หากทราบเรื่องนี้ คงไม่ยอมให้ข้าทำอะไรแน่ เจ้ากลับไปก่อนเถอะ ข้าเวียนหัวอยากนอนพักสักครู่ เจ้าค่ะ เสี่ยวม่านค้อมศีรษะรับ ก่อนจะก้าวออกจากเรือนไป หากจนแล้วจนรอด ชิงชิงก็ไม่ได้ปริปากบอกเรื่องอันน่ายินดีให้สามีล่วงรู้เลยแม้แต่คำเดียว ไม่เพียงเท่านั้น นางยังสู้อุตส่าห์ปิดบังอาการแพ้ท้อง ด้วยการเดินทางไปขอสมุนไพรห้ามอาเจียนจากท่านหมอกู้ เพื่อขจัดอุปสรรคในการเดินทางสู่สนามรบ อูหมินเยี่ยนลืมตาขึ้นช้าๆ เพิ่งเข้าใจในยามนี้เองว่าเหตุใดตนเองจึงรู้สึกคุ้นเคยกับหูซื่อเย่ผู้นี้นัก หากเรื่องภพชาติก่อนมีจริงแล้วก็ บางทีนางอาจจะเคยเป็นชิงชิงของเขาก็เป็นได้ นางบอกตนเอง ผุดลุกจากที่นอน ทอดสายตาไปยังกาน้ำหยดก็พบว่าเป็นยามเหมาแล้ว นางจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้รัดกุม แล้วเร่งฝีเท้าออกจากห้องส่วนตัว จุดหมายคือเรือนพักของหูซื่อเย่ นางหยุดยืนอยู่หน้าประตู ชั่งใจอยู่ครู่ใหญ่ ว่าจะเคาะเรียกคนในห้องออกมาดีหรือไม่ กำลังจะยกมือขึ้นเคาะประตู แล้วก็ต้องชะงักถอยหลังไป 2-3 ก้าวโดยไม่รู้ตัว เมื่อจู่ๆประตูบานนั้นก็ถูกเปิดออก ราวคนในห้องรู้ว่ามีแขกมาพบ